ก็ลดลงตั้งแต่ไตรมาสที่ 4 มาจนถึงต้นปีนี้ไอ้เรื่องของการ แอปล่มโอนพร้อมเพย์ไม่ได้เนี่ยตอนนี้เราก็หายไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ไว้วางใจนะว่ามันเพราะว่าไอ้ปริมาณธุรกรรมมันก็เพิ่มขึ้นเราก็ต้องปรับความสามารถของเราขึ้นกับจำนวนลูกค้าและปริมาณธุรกรรมที่มันเพิ่มขึ้นในแต่ละวันในแต่ละเดือน
ตอนนั้นมันเกิดจากอะไรอะคะพี่มันถึงได้แบบ
ตอนนั้นเรา
ระยะเวลา
เปลี่ยนภาษาเรียกว่าเทคโนโลยี stack คือเรา เปลี่ยนยกยวงเลยนะครับเพราะนั้นพอเปลี่ยนยกยวงเนี่ยมันก็มีชิ้นส่วนใหม่ๆที่เราอาจจะยังไม่รู้จักมันดีพอเวลาลูกค้าถาโถมเข้ามาเยอะๆเนี่ยชิ้นส่วนเหล่านั้นการทำงานการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็ยอมรับว่าความเชี่ยวชาญเรายังไม่ดีพอนะครับเราก็ได้ที่ปรึกษาระดับโลกเนี่ยเข้ามาช่วยดูสอนจูนจนกระทั่งมันนิ่ง ซึ่งก็นิ่งมา 4-5 เดือนละนะครับ แต่เราก็ยังไม่ไว้ใจ 100% เราก็เลยอยากให้นิ่งจนนิ่งสุดๆจริงๆนะครับเราถึงจะนำเสนอไอ้บริการต่างๆเหล่านี้เพิ่มเติมเรา launch เวอร์ชันใหม่ซึ่งมันเป็นเหมือนแพลตฟอร์มนะครับที่จะทำให้เราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็มีขลุกขลักนิดหน่อยช่วงเปิดตัวแต่ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ไตรมาสสุดท้ายปีที่แล้วจนมาถึงต้นปีผ่านช่วงปีใหม่คนใช้เยอะแยะก็ราบรื่นมาโดยตลอด เราก็เลยมีแผนว่าตั้งแต่ช่วงหลังสงกรานต์เป็นต้นไปเนี่ยสิ่งที่เล่าสู่กันฟังเนี่ยก็ทยอยเปิดตัวนะครับจริงๆสิ่งนี้ผลิตเสร็จละ แต่รอนะครับรอเพื่อที่จะให้มั่นใจว่าไอ้บริการเหล่านี้เมื่อเปิดตัวแล้วเนี่ยเรื่องของความเสถียรเนี่ย มันจะยังเสถียรต่อเนื่องเหมือนที่เราพัฒนาและป้องกันจากเหตุตรงนั้นเนี่ยมาต่อเนื่องไปข้างหน้าได้ มันไม่ใช่เฉพาะ ttb คนเดียวมันต้องจับมือกันทั้งอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่ามาตรการใดๆเนี่ยมันก็เป็นดาบสองคมการที่เราเพิ่มเครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างเนี่ยมันก็จะไปกระทบลูกค้าดีคนทั้งสุจริตเพราะมันจะมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นนะครับเช่นวันนี้สังเกตว่า แคปหน้าจอเนี่ยหลายแบงก์ปิดให้ทำไม่ได้ไปแล้วนะครับซึ่งถามว่าพวกเราแคปหน้าจอไหม เราก็แคปนะบางทีเราก็แคปนู่นแคปนี่นะครับ พอแคปหน้าจอไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็คือกระทบคนปกติเพื่อป้องกันโอกาสที่มิจฉาชีพจะใช้ช่องตรงนี้มาใช้ประโยชน์นะครับในการจารกรรมข้อมูลของเรา นั่นทุกอย่างมันเป็นเหรียญสองด้านนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าแบงก์จะไม่ทำอะไรเพิ่มเติม แต่สำคัญที่สุดเรื่องนี้ต้องเริ่มจากผู้ใช้เองอย่าเอาโทรศัพท์ไปสุ่มเสี่ยงไปร้านมือถือซ่อมเขาอาจจะไป ปลดล็อกความปลอดภัยหรือเราไปปลดล็อกความปลอดภัยเองเพราะว่าจะไปโหลดแอปบางอย่างที่ก็ไม่ให้โหลด หรือเราไปรับโทรศัพท์เชื่อมิจฉาชีพ ที่หลอกให้เราทำนู่นทำนี่อันนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าเขาเก่งในการโน้มน้าวเราให้เราทำอะไรไปโดยไม่รู้ตัวซึ่งอันนั้นแหละเป็นการเหมือนเปิดช่องเปิดประตูหลังบ้านเนี่ยให้เขาเจาะเข้ามาในมือถือเราได้แล้วมันไม่ใช่แอปแบงก์อย่างเดียวนะครับเขาเจาะมาโทรศัพท์ทั้งเครื่องนะ ดูดภาพในโทรศัพท์เราไปได้ดูดทุกสิ่งอย่างได้หมดเลยเพราะว่าเราเปิดประตูให้เขาเข้ามาแล้วนะครับ